แม้ว่าตอนนี้กกต.จะยังไม่รับรองสสแต่ละเขตนะครับแต่เราจะเห็นว่าแต่ละคนเริ่มลงพื้นที่เริ่มทำงานกันบ้างแล้วหนึ่งในนั้นคือว่าที่สสภูเก็ตพรรคก้าวไกลอ้างบอกว่ามีประชาชนในพื้นที่สวนป่าบางขนุนอยู่ที่อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตครับตอนนี้ชาวบ้านในพื้นที่มีความกังวลว่าจะถูกผลักดันออกจากพื้นที่เพราะว่าตอนนี้กองทัพเรือจะมีการจัดตั้งกองพันแห่งใหม่ตามยุทธศาสตร์รับมือภัยพิบัติทางทะเลด้านจังหวัดภูเก็ตชาวบ้านในพื้นที่เขาก็มีความกังวลว่าจะถูกผลักดันออกจากพื้นที่หรือไม่นะคุณอรศินี
เรื่องนี้เนี่ยร้อนถึงสสว่าที่สสของก้าวไกลนะคะที่เรียกร้องให้กองทัพเรือนั้นหยุดดำเนินการใดๆจนกว่าจะมีการจัดตั้งรัฐบาลใหม่ค่ะพร้อมกับตั้งว่าจะต้องพิสูจน์สิทธิ์คืนที่ดินให้ชัดเจนด้วยค่ะ คุณผู้ชมค่ะนี่เป็นภาพมุมสูงแสดงให้เห็นพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าบางขนุนจังหวัดภูเก็ตค่ะสังเกตได้ว่าบริเวณนี้เนี่ยจะมีสวนยางพาราและสวนเกษตรอื่นๆของชาวบ้านมีบ้านหลายหลังรวมเป็นชุมชนกระจายอยู่ในพื้นที่ค่ะ และเป็นประเด็นที่นายธิติกันทิติพฤตกุลว่าที่สสภูเก็ตเขตสามก้าวไกลมาเปิดข้อมูลการจัดตั้งหน่วยทหารของกองทัพเรืออ้างว่าประชาชนบางส่วนเนี่ยถูกทหารกดดันให้ออกจากพื้นที่ นายธิติกันระบุนะคะว่ากองทัพเรือต้องการพื้นที่เพียงห้าร้อยกว่าไร่แต่ว่ากรมป่าไม้กลับมอบพื้นที่สวนป่าให้ทั้งหมดกว่า สามพันเจ็ดร้อย ไร่ซึ่งเดิมจุดนี้เนี่ยเป็นป่าต้นน้ำแล้วก็บางส่วนเป็นพื้นที่พิพาทเนื่องจากประชาชนมีเอกสารสิทธิ์ซึ่งกองทัพเรือมีแผนจะปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติในพื้นที่ส่วนที่เหลือและก็จะล้อมรั้วภายในเดือนมิถุนายนนี้ ประเด็นที่เกิดขึ้นค่ะทำให้นายธิติกันเสนอให้ทหารหยุดดำเนินการต่างๆจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ต้องพิสูจน์สิทธิที่ดินให้แน่ชัดรวมถึงเปิดให้ประชาชนทำประชาพิจารณ์แล้วก็ยังเห็นว่าไม่มีความจำเป็นต้องใช้พื้นที่ป่าต้นน้ำสร้างกองพันใหม่เพราะว่าท่าเรือทับละมุที่อยู่ใกล้เคียงกันก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่ ขณะที่ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีทหารมีเจ้าหน้าที่เข้ามาสำรวจพื้นที่บ่อยครั้งก่อนที่จะมีประกาศจากกรมป่าไม้ด้วย
บอกให้จุดตาหันเขาก็กลัวแล้ว อืมเขาก็กลัวแล้วแล้วตอนนี้ยังดีนะพี่บุ๊แต่ก่อนนี้มากกว่าผมบ้านผมอยู่ตรงนี้ผมหนังตรงนั้นตู้จะเวนอยู่ตามตู้จะแบะปืนอยู่ตามตู้ตูมาถึงบ้านเราตรงนี้เลยแต่แต่เวนจะแบะปืนรบอยู่ข้างๆเขา เมื่อเราเป็นข้าศึกกัน
คุณผู้ชมครับถ้าเราเจาะลงไปในพื้นที่จะเห็นว่าชาวบ้านในพื้นที่มีหลายกลุ่มนะครับมีทั้งกลุ่มที่เข้าไปทำกินแล้วก็มีโฉนดถูกต้องรวมทั้งผู้ถือเอกสารทป สี่หรือว่าสำเนาบันทึกสำรวจที่ดินทำกินในเขตป่าไม้ซึ่งมีการสำรวจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด แต่ก็ยังมีบางส่วนตกหล่นไม่ได้รับการสำรวจในครั้งนั้น ทำให้ล่าสุดมีชาวบ้านไม่น้อยกว่า สามร้อย ครัวเรือนได้รับผลกระทบจากประกาศนี้ ระหว่างนี้ชาวบ้านรวบรวมข้อมูลเอกสารของชาวบ้านไปฟ้องร้องต่อศาลปกครองให้เพิกถอนประกาศของกรมป่าไม้โดยระหว่างนี้ขอให้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวและก็จะมีการระดมทุนจ้างเอกชนมารังวัดที่ดินของตัวเองเพื่อเสนอจัดทำแผนที่ให้เกิดขึ้นความชัดเจน พลเรือโทอาภากรอยู่คงแก้วผู้บัญชาการกองทัพเรือภาคที่สามเรียกประชุมกับผู้นำชุมชนชี้แจงทำความเข้าใจครับแก้ปัญหาร่วมกันโดยกำหนดให้ชาวบ้านที่เขาทำกินในพื้นที่นำเอกสารหลักฐานเข้าครอบครองที่ดินมายื่นให้ศูนย์ตรวจสอบข้อมูลของกองทัพเรือภาคสามภายในวันที่เจ็ดมิถุนายนนี้ก่อนที่จะไปตรวจสอบทำแนวรั้วแสดงแนวเขตของพื้นที่ในช่วงปลายเดือนนี้ ที่ผ่านมาได้พูดคุยกับประชาชนในพื้นที่ไปแล้ว สองถึงสาม ครั้งแล้วก็ไม่มีข้อขัดข้องพร้อมยืนยันนะครับว่าไม่เคยขับไล่ผู้ใช้ที่ดินทำการเกษตรอยู่เดิมแต่จะไม่อนุญาตให้มีผู้บุกรุกรายใหม่ สำหรับการจัดตั้งกองพันทหารราบของหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งหรือว่าสอรฟที่จังหวัดภูเก็ตอยู่ในยุทธศาสตร์ของกองทัพเรือครับเนื่องจากว่ายังไม่มีการจัดตั้งกองพันทหารราบ ซึ่งประเด็นนี้เนี่ยนะครับก็ในพื้นที่ทั้งจังหวัดภูเก็ตเป็นด่านหน้าในการรับภัยพิบัติรับมือกับภัยพิบัติธรรมชาติและกรมป่าไม้ก็ยังคงต้องให้กองทัพเรือช่วยดูแลพื้นที่พื้นที่ป่าจากการบุกรุกด้วยครับ